สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวธนูหรือ ลัคนาธนูนะคะ ท่านใดเนี่ยที่เกิดทั้งลัคนาทั้งราศีก็ดูได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าดูดวงทำนายภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ ชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนกันยายนดวงชะตาของคุณนะคะ ก็จะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวธนูนั้น ชาวธนูนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะ เข้าไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าชาวธนูเนี่ยมีโอกาสได้หลักทรัพย์เข้ามานะคะ เช่นได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ หรือได้รถนะคะ หรือจะแปลว่ามีโอกาสได้สำนักงานใหม่ด้วยเช่นกัน ชาวธนูเนี่ยนะคะ ดวงโชว์มาว่าการได้มาซึ่งหลักทรัพย์ตรงนี้คุณจะได้มาจากการที่คุณไปเช่า ที่อยู่ใหม่หรือไปซื้อหรือมีคนโอนให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าดวงชะตาบอกว่าในเดือนกันยาคุณต้องเข้าไปข้องเกี่ยว หรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยเช่นกัน ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเงินเนี่ยต้องบอกว่าชาวธนูรายจ่ายจะเยอะมากขึ้นนะคะ มีเรื่องให้จับจ่าย เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็มีมีสิ่งมาบั่นทอนทรัพย์ในเรื่องของการเงินการทอง มีเรื่องให้เสียเงินนะคะ หรือจะแปลว่ามีโอกาสเสียเงินไปกับลูกกับหลานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ท่านที่มีลูกนะคะ ก็เสียเงินไปกับลูกกับบุตร หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีโอกาสเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้น เพราะว่าดวงชะตาชาวธนูจะต้องเสียเงินหรือมีรายจ่าย ที่มากขึ้นกับลูกกับหลานกับสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้นนะคะ เรื่องเงินดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้ในช่วงกันยายนนี้คุณจะมีความเครียดบางอย่างทางการเงิน มีความขยันในเรื่องของการหาเงินหาทองเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะ มีคนให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน มีที่พึ่งทางการเงินเข้ามานะคะ ท่านมีโอกาสที่จะ ไปดำเนินการบางอย่าง หรือทำธุรกรรมบางอย่างเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินนะคะ แล้วมันได้เงินตามที่คุณ คิดนะคะ หรือ อนุมัติเงินที่ยื่นกู้นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้เงินหรืออนุมัติผ่านจากทางธนาคารนะคะ เรื่องเงินเนี่ยรายจ่ายยังไม่หมดนะคะ รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นชาวธนูต้องวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของทรัพย์ทางการเงินให้ดี ไม่เช่นนั้นเงินจะไม่พอใช้หรือมีปัญหาทางการเงินได้ด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวธนูเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินจำนวนหนึ่งเข้ามานะคะ มีเงินจำนวนหนึ่งเข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ หรือคุณมีโอกาสได้เงินจากการเป็นหนี้ เงินจากการกู้หนี้ยืมสินเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน สุขภาพของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนกันยาเนี่ยอันดับแรกเลยต้องระวังเกี่ยวกับโรคเครียดโรคซึมเศร้ากระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าสายตาโรคภูมิแพ้ แล้วก็ความดันไมเกรนหลอดเลือดต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าในเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยมีโอกาสมีปัญหากับลูกกับหลานเกิดขึ้นนะคะ ท่านที่มีลูกมีหลานจะมีความเดือดร้อนหรือมีความหนักใจกับลูกกับหลานมีเรื่องให้ต้อง ขัดใจมีเรื่องให้ต้องวิวาทะกับลูกกับหลานหรือลูกหลานคุณมีโอกาสเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดเนี่ยที่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็เจ็บป่วย รวมไปถึงดวงดาวยังแปลกว่าคุณมีโอกาสมีปัญหาหรือมีเรื่องให้วิวาทะกับลูกน้องบางคน บริวารบางคนลูกน้องบางคนกล้าเถียงกับกล้าสวนกับคุณมีโอกาสที่จะ มีลูกน้องบางคนนำความเดือดร้อนมาให้กับชาวธนูนะคะ มีเรื่องให้เดือดร้อนไม่เว้นวันจากลูกน้องบริวารได้ลูกน้องที่ไม่ซื่อสัตย์ได้ลูกน้องที่ไม่จริงใจได้ลูกน้องที่หวังแต่ผลประโยชน์ของกับคุณนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องงานชาวราศีธนูดาวการงานของคุณเนี่ยนะคะช่วงนี้คุณในเรื่องการติดต่อการเจรจางานที่ใช้คำพูดเยอะๆเนี่ยยังอยู่ในมุมที่ดีนะคะงานติดต่อ งานเกี่ยวกับเสมียนงานบัญชีนะคะหรือธุรกิจออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้านเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดียังมีโอกาสดีๆนะคะหรือยังพอ ยังมีรายได้เข้ามาได้นะในเรื่องของอาชีพตรงนี้นะคะ เรื่องงานเนี่ยดวงบอกว่า ชาวธนูเนี่ยคุณมีโอกาสเกิดคู่หุ้นส่วนกับคนที่คุณรู้จักเช่นมีการลงทุนบางอย่างกับ แฟนสำหรับท่านที่มีแฟนหรือมีคู่ครองคนรักเนี่ยคุณมีโอกาสมีหุ้นส่วนหรือมีธุรกิจบางอย่างร่วมกันกับคู่ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวคุณเองนะคะหรือถ้าท่านไม่มีแฟนเนี่ยชาวธนูก็มีโอกาสที่จะมี ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนก็ได้กับญาติพี่น้องบางคนก็ได้นะคะคือเอาง่ายๆคือพูดถึงว่าชาวธนูคุณมีโอกาสที่จะเกิดธุรกิจส่วนตัวของคุณเกิดขึ้นไม่ว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณมีโอกาสเกิดธุรกิจส่วนตัวคุณมีโอกาสหา คนเข้ามาช่วย นะคะหรือมาหุ้นกันเปิดร้านกันหรือหุ้นทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เป็นธุรกิจ นะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ชาวธนูดวงยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยมีโอกาสดีๆทางการงานคุณต้องมีโอกาสดีๆทางการงานมีลาภผลบางอย่างในเรื่องของงานนะคะ หรือสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ยในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำที่ทำอยู่เนี่ยจะต้องดีขึ้น จะต้องขยับตัวดีขึ้น หรือต้องมีโอกาสที่ดีทางการงาน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างในเรื่องของงาน รวมไปถึงเรื่องงานทำอะไร คุณจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีเครดิตมากขึ้น ดูน่า น่าคบหา ดูน่าเข้าหา ดูน่าปรึกษามากขึ้นนะคะ แล้วก็ สำหรับเรื่องงานเนี่ยนะคะ ชาวธนูเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีทัศนคติบางอย่าง หรือมีการปรับเปลี่ยนแผนงานบางอย่างเกิดขึ้น มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆทางการงาน มีโอกาสคิดพลิกแพลงในเรื่องของงานบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือว่าชาวธนูเนี่ย ก็ตั้งใจทำงาน เป็นช่วงที่ตั้งใจทำงาน ขยันทำงาน โฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักชาวธนูสำหรับคนโสด คนโสดก็ถ้าคบหากับใครเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ ก็คุยคุยกันไปสักเดือนสองเดือนสามเดือน หรือใช้ระยะเวลา ใน ใช้เวลาในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คบหาอยู่คนที่ดูดูใจกันอยู่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ความรักก็ถือว่ายังมีโอกาสดีๆนะคะ แต่ว่าชาวธนูมีโอกาสเจอคนที่เขา ผ่านการหย่าร้างเลิกรามาแล้วนะ จะเป็นในลักษณะนั้นจึงจะดีนะคะ หรือคนที่เป็นม่ายเนี่ยจึงจะดี ถ้าคุยกับคนเป็นม่าย คนที่หย่าร้างมาแล้วเนี่ยจะดีกว่านะคะ ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยชาวธนูก็จะมีความสัมพันธ์ที่ แนบแน่นหรือแนบใกล้แนบชิดกับคนรักมากขึ้น เข้าใจคนรักมากขึ้นนะคะ ช่วยเหลือ กันมากขึ้น ได้รับการอุปถัมภ์จากคู่ครองคนรักมากขึ้น จะเป็นในลักษณะนี้ความรักก็ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดี แต่ต้องระวังคนรักเจ็บป่วยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ